สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Honda Click นะครับตัวใหม่นะครับ160นะครับ Honda Click 160 มาทำสีม่วงมุกนะครับอันนี้ร้านผมเรียกว่าสีม่วงมุกนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าสีม่วงมุกนะครับถ้าชอบนะครับก็คือสีม่วงมุกเลยนะครับ นี่นะครับสีม่วงมุกอันนี้ล้อหน้านะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับผม อันนี้ล้อหลังนะครับสีม่วงมุกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งของล้อหน้าก็ เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยในร่องก้านเนี่ยในรูเล็กรูน้อยต่างๆเนี่ยครับเนี่ยร่องลึกลงลึกๆเนี่ยรับประกันนะครับสีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วหมดนะครับสีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วหมดนะครับ จุบลมก็ปิดกันสี นี่นะครับจุบลมก็ปิดกันสีไว้นะครับ ความเงาของตัวล้อก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบ 2K นะระบบ 2K นะครับเหมือนชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับเหมือนสีรถยนต์นะครับ สีมอเตอร์ไซค์เนี่ยชุดสีมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อนะครับสีรถยนต์ทุกยี่ห้อเนี่ยเรียกระบบ 2K นะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็จะมีการเคลียร์ไขมันนะครับ พ่นเกาะโลหะพ่นสีพื้นอีบ็อกซี่ต่างๆอะไรนะครับ ทางร้านเราก็มีพ่นให้ครบทุกขั้นตอนนะครับมีพ่นให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ มีพ่นให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเลยนะครับรับรองนะครับว่า มีน้ำยาพ่นให้ครบนะครับตามมาตรฐานอุตสาหกรรมทุกขั้นตอนแน่นอน นี่ล้อหลังนะครับนี่ล้อหน้า ล้อหลังก็ประมาณนี้ครับอันนี้มันเป็นดิสนะล้อหลังมันเป็นดิสบริเวณนี้ก็จะปิดกันสีนะครับ นี่นะครับด้านในก็ สีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอนด้านใน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเป็น ล้อคลิกอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นดุมดำบริเวณนี้มันก็จะเป็นดุมดำแต่อันนี้มันเป็นล้อดิสนะครับเป็นล้อดิสมันเป็นล้อดิสนะครับ จุบลมล้อหลังก็ปิดกันสีเช่นกันนะครับ การทำสีทุกๆคู่ก็ไม่ได้ถอดยางนอกนะไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับนี่นะครับพระเอกของเรา ใช้สกอตเทปปิดแก้มยางนะครับปิดหน้าแปลนสัมผัสต่างๆนะครับในการทำสีนะครับ สีม่วงมุกนะครับสีม่วงมุก อีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ หน้าปงหน้าแปลนต่างๆเราก็ปิดกันสีไว้ให้นะครับเนี่ยนะครับตามแบบฉบับโรงงานเลยนะครับ ท่านใดสนใจทำก็ลองแชทพูดคุยสอบถามกับทางร้านได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับลองโทรเข้ามาคุยกันนะครับหรือว่าลอง แชทหรือลองไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามทางร้านเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ ทางร้านก็จะมาอัปเดตนะครับ ผลงานการทำสีชิ้นส่วนต่างๆ หรือว่าการรับบริการต่างๆของทางร้านนะครับ ให้ได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับผม